เมนูแสนง่ายนะครับที่มีปีกไก่เป็นส่วนประกอบหลักแล้วเราจะปรุงให้มีรสชาติของน้ำผึ้งแล้วก็ขิงนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับกับเมนูนี้ที่มีชื่อว่า Ginger Honey Chicken Wing นะครับ ส่วนประกอบของเรานะครับก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราจะเอาไปใช้หมักนะครับโดยที่ว่าเดี๋ยวตอนที่หมักเนี่ยผมจะใส่ไว้ในถุงพลาสติกจะทำให้ประหยัดที่ในตู้เย็นแล้วก็ทำงานง่ายนะครับเราก็จะเอาไก่นะครับมาใส่ไว้ในถุงพลาสติกเลยครับ ส่วนในชามผสมนะครับเราก็จะมีอันนี้นะฮะเป็นผงเกลือผสมกระเทียมนะครับทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่ง สับกระเทียมนะครับแล้วก็มีรสชาติของเกลืออยู่ด้วยครับเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วรสชาติของขิงวันนี้ง่ายดายมากครับมาจากการใช้ผงขิงนั่นเองนะครับส่วนประกอบอื่นๆนะครับก็มีโชยุครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับซอสฮอยซินนะครับซอสฮอยซินก็เป็นซอสแบบจีนนะครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็มีน้ำผึ้งนะฮะมีน้ำส้มสายชูใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำผึ้งก่อนก็ได้ครับผสมกันจะได้เหลวนิดนึงหลุดง่ายๆ นะครับแล้วก็ค่อยใส่ลงไปพร้อมกันครับ เราคนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับที่เหลือง่ายดายมากครับ เราขยำขยำขยำนะครับให้ไก่ของเราเนี่ยโดนน้ำหมักทั่วดีครับนำไปทิ้งในตู้เย็นนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยเราทำล่วงหน้าไว้ได้นะครับคุณผู้ชมจะพักไว้หนึ่งคืนได้ยิ่งดีหรือถ้าเผื่อไม่มีเวลาก็ขอสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ เราเตรียมหม้อที่หนาๆหนักๆนะครับแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปครับไก่ที่เราพักไว้แล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับเรานำมาตั้งไฟครับแต่เราจะใส่น้ำลงไปเพิ่มด้วยนะฮะ พอเดือดแล้วนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราจะปิดฝาครับผมลดไฟลงเป็นไฟกลางครับแล้วก็เคี่ยวไก่ในตัวน้ำซอสเป็นเวลาสิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีนะครับไก่ของเราสุกดีแล้วครับหลังจากนี้นะครับเราจะเคี่ยวให้น้ำซุปของเราหายไปหมดเลยครับเราจะคนไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ลดไฟนะครับผมใช้ไฟแรงตลอดเลยนะฮะ ให้ซอสเนี่ยเขาเคลือบตัวไก่ครับเอาละครับพอแห้งแล้วนะครับสุดท้ายนะฮะน้ำมันงาครับใส่ลงไปนิดนึงนะครับผมปิดไฟครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือโรยงาครับคนให้เข้ากันนะครับ จัดใส่จานเสิร์ฟครับ แต่งหน้าด้วยไมโครสลัดใบเล็กๆให้สวยงามนะครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือปีกไก่ที่มาในรสชาติแบบจีนร่วมสมัยนะครับปีกไก่ซอสน้ำผึ้งขิงครับ จะไทยจีนฝรั่งนะครับนักปรุงอย่างเราทำได้ทุกเมนูอยู่แล้วครับและถ้าเกิดแฟนๆ YouTube ไม่อยากจะพลาดเมนูของพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับแค่กดปุ่มเดียวปุ่มไหนล่ะครับอืม subscribe เลยครับ